โอ้โห
น้องนัท
ผมไม่เอาแล้ว
เอ ปิ้งย่าง บี ชาบู
ครับ
พี่แม่ครับ
ครับ
ชอบร้อนๆหรือชอบลวกๆครับ
ไม่อยากอยู่บนเวทีแล้วตอนนี้พี่บวย
ให้ใบไหมให้ใบไหมให้ใบไหม
ไปเดี๋ยว
ฮะ ให้ใบเหรอ
ใบ
ชอบใช้ กระบวย
ชอบใช้กระบวย
โอเคโอเค โอเค
สักพัก
กระบวย
นัดตอบปิ้งย่างเลยจ้ะปกติอ๋อใช้กระบวยย่างหมูครับผม
โอเค
นึกว่าจะบอกว่านึกว่านึกว่าจะบอกว่าอ๋อชอบใช้เอ่อหม้อหม้อเลย
ปกติชอบปกติ อ๋อ
ชัดเจนไปเลย
ชัดไป
ไม่เอา
ปกติน้องนัทไม่ได้ใช้อะไรยากนะครับ
เหรอ
ใช้อะไรรู้ไหมครับ
ใช้
ใช้ที่แม็กย่าง
อ่า เอา
แต่แต่น้องนัทไม่ทันใช้ผมหรอก
ทำไมอ่ะ
ผมคีบให้แล้ว
ไม่ปิ้งย่างอะไรหวาน
เอาเอา เอาเอาจริงๆนะพี่แม็กจะใช้อะไรนะก็ไม่ได้สนหรอก
ครับ ฮะ
ขอแค่อยู่กับน้องนัทแล้วใช้หัวใจก็พอ
พูดเลยบอกแล้วเราสองคนน่ะบนเวทีนี้ไม่มีเราสองคนอยู่แค่เขาอยู่ด้วยกันสองคนพูดเลยว่าผมก็ขนลุกไปหมดแล้ว
ลุย ใช้ไปสุด พูดสุดเราสองคนจะสุดเกิน
ครับผม
อ่ะเมื่อกี้เขาตอบไปยังนะ
ยัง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 
อ๋อ
ยัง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 
ยังยัง
หนึ่ง
ระหว่างกอไก่ไม่ใช่เอกอไก่ว่าสั้นนะครับ เอ
ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างกับบีชาบู
พร้อมนะเอ
ได้
ปิ้งย่าง บี ชาบูพร้อมหนึ่งสองสามยกค่ะ
โอเค
ปึ๊บ
ตาดา
อ่า
บี
บีชาบูนะครับผมปิ้งย่างเนี่ยเขาจะใช้กระบวยนะ
ใช่
อ่าโอเคถูกต้อง
ถูก
ครับ
สามข้อ
ต้อง สามข้อแล้วนะจ๊ะที่น้องนัทเก็บคะแนนได้
ครับ
ใช่ครับ
ข้อต่อไป ระหว่าง